ทีนี้มีรายงานข่าวจากทีมข่าวของเรานะคะยกตัวอย่างจังหวัดเชียงรายค่ะผู้สมัครรอบนี้มาจากบ้านติยภัยรัตน์คือคุณศักดิ์จิตติยภัยรัตน์ภรรยาคุณยงยุทธติยภัยรัตน์สาเหตุที่ไม่ประสบความสำเร็จก็คือมาจากสสและอดีตสสที่ไม่เป็นเอกภาพชื่อของคุณอิทธิเดชแก้วหลวงอดีตสสเพื่อไทยเอาไม่ลงรอยกับบ้านติยภัยรัตน์เข้าไปอีกคุณพิเชษฐ์เชื้อเมืองพานสสเชียงรายข้อมูลของเราบอกไม่ครบใครนะคะคุณพิเชษฐ์นี่ถ้า ยังจำได้นะคะก็มีวิวาทะกับคุณหมอชลน่านตอนนั้นท้ากันขึ้นมาเนี่ยอยากเป็นก็ขึ้นมาเป็นรองแกเป็นรองประธานสภา ทีนี้ตระกูลที่บ้านติยภัยรัตน์ยังคุยได้ดีอยู่คือบ้านใหญ่ค่ะบ้านใหญ่เตชะธีรวัฒน์โดยมีสสยิ้มหรือวิสารดีเตชะธีรวัฒน์ซึ่งเป็นภรรยาของรัฐมนตรีจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีหนิมเนี่ยนะคะที่ช่วยคลังอยู่ตอนนี้แล้วก็เป็นลูกชายของคุณสมพงษ์อมรวิวัฒน์แกนนำเพื่อไทยภาคเหนือแต่ทีเนี้ยภาพมันไม่เป็นเอกเทศเลย ไม่มีความรวมกันเป็นหนึ่งเดียวในการหาเสียงก็เลยคู่แข่งจากภูมิใจไทยคุณอธิตาธรวันชัยธนวงศ์ซึ่งจริงๆก็ไม่ได้อยู่ในนามภูมิใจไทยนะแต่ว่าเหมือนกับเป็นที่รู้กันแกก็ลงอิสระก็ชนะไปได้ทีเนี้ยทราบว่าทีมข่าวของเราบอกว่าจะมีควันหลงสัปดาห์หน้าเพื่อไทยค่ะเขาจะไปร้องทุจริตของคู่แข่งว่ามีการซื้อเสียงต้องติดตามนะคะว่าจะมีรายละเอียดอย่างไร อีกหนึ่งจังหวัดที่เพื่อไทยแพ้นายใหญ่ลงไปช่วยหาเสียงด้วยคือลำพูน เนี่ยนะคะคุณสงวนพงษ์มณีอดีตสสลำพูน5สมัยให้สัมภาษณ์กับทางไทยโพสต์ของเราเอาไว้นะคะคือฟังแล้วจะรู้เลยค่ะว่ามันมีความไม่ลงรอย นั่งหงวนหรือคุณสงวนเนี่ยบอกว่ารอบนี้ตัวคุณสงวนไม่ได้เป็นผู้ช่วยหาเสียงให้กับผู้สมัครของพรรคเพราะว่าผู้สมัครไม่แต่งตั้งแกไปหาเสียงค่ะทีเนี้ยมีเวลาโดนโจมตีอะไรต่างๆก็ไปช่วยเขาไม่ได้ไอ้การเปิดเผยสั้นๆแต่เพียงเท่านี้ทำให้เราพอจะเห็นเค้าลางของความพ่ายแพ้ว่าทำไมลำพูนถึงพ่ายกับพรรคประชาชนเพราะว่าผู้สมัครที่เป็นอดีตนายกอบจ.นั้นมีความมั่นใจเกินไปจนมองข้ามการขอแรงจากอดีตสสให้ช่วยเหลือเป็นปากเป็นเสียงอีกทางหนึ่ง มาดูอีกจังหวัดหนึ่งค่ะศรีสะเกษที่ว่าจะไปไล่หนูตีงูเห่าเนี่ยนะคะสาเหตุที่แพ้ทีมข่าวของเราวิเคราะห์ว่าไม่ใช่เรื่องบุคลากรของพรรคในจังหวัดที่ขาดความเป็นเอกภาพแต่ศรีสะเกษมาจากตัวบุคคลที่พรรคส่งลงไปชิงชัยกับคุณวิชิตไตรสรณกุลหรือนายกส้มเกลี้ยง มีการพูดนะคะกันว่าชื่อผู้สมัครของพรรคเพื่อไทยเห็นปุ๊บรู้เลยว่าแพ้เพราะอะไรเพราะคุณวิวัฒน์ชัยโหตระไวยสยะก่อนหน้านี้ในการเลือกตั้งใหญ่ปี 2566 แพ้ไปรอบหนึ่งให้กับคุณธนากิจไพบูลย์ชัยสสของภูมิใจไทย พอมาถึงเลือกตั้งอบจ.เพื่อไทยเลือกส่งคนเดิมคือนายวิวัฒน์ชัยโหตระไวยสยะคะแนนก็ออกมาตามที่เห็นนะคะคืออันนี้ที่ศรีสะเกษเนี่ยโอ้โหชนะขาดเลยนะเป็นชนะเป็นแสนนะคะนี่แหละค่ะภาพของการเลือกตั้งนายกอบจ.แล้วช่วงที่ผ่านมาเนี่ยคุณทักษิณลงพื้นที่หนักหน่วงมากๆ